นั่นเราจึงไปตั้งสัตว์อธิษฐาน อยู่ที่ถ้ำพระภูเก้า ในปีพ.ศ. 2541 เราไปตั้งสัตว์ที่นั่นเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น เสียงของเสียงระฆังเสียงสังก็ดังกังวานขึ้น แต่เราไม่ได้จำว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เพราะไม่คิดที่จะมาเป็นครูเป็นบาของใคร แต่รู้ว่าเป็นปีพ.ศ. 2541 เราไปตั้งสัตว์ที่ฐานอยู่ที่นั่นที่ถ้ำพระภูเก้า ได้ยินกิตติศัพท์พอช่วงนั้น หลวงตารูปหนึ่งพาเราไปที่บ้าน ป่าไม้งาม ไปพักอยู่นั่นเขาประมาณสักกึ่งเดือนนี่นะมั้งไม่ถึง สัปดาห์หนึ่งนี่แหละ อยู่นี่แหละ พอไปถึงพักก็นี่ได้ยินคำล่ำลือว่า ถ้ำพระภูเก้าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เห็นไหมล่ะเฮี้ยนที่สุด คนตายเยอะคนเป็นบ้าเยอะเพราะไปขโมยเอาสิ่งของ ที่อยู่ในถ้ำลึกๆนั้น ครูบาอาจารย์ก็เลยพากันปิดถ้ำเอาหินเอาอะไรมารวมกันก่อเป็นอันนั้นขึ้นมาแล้วก็โบกปูนปิดถ้ำจึงเหลือเป็นเล็กๆเหมือนกับ อะไรเหมือนกับกะลาครึ่งกะลานี่แหละอยู่ของข้างบน เล็กๆนะมันก็ยืนไม่ได้นะ คานเข้าไปก็พอนั่งได้ นั่งได้ประมาณสัก 4 5 6ถ้ารวมไปข้างหลังตัวนั้นรวมนั้นก็ประมาณสัก10ประมาณนี้แหละ แต่ลุกขึ้นไม่ได้เพราะมันเหมือนกะลาครึ่งซีก ทำนองนั้นแหละ นั่นแหละถ้ำนั่นแหละ เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนี่ พอ กล่าวก็เราก็กล่าวเรื่องนี้แหละ เรากล่าวถึงอำนาจพระรัตนตรัย กล่าวขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่นะลูกหลานบวชมาลูกหลานไม่ได้ปรารถนาสิ่งอื่น ปรารถนาเป็นพระอรหันต์เท่านั้นปรารถนาไปพระนิพพานเท่านั้น ไม่ได้มาที่ถ้ำนี้เพื่อขอโน่นขอนี่ ขอสิ่งที่ไร้สาระที่นอกธรรมนอกวินัย พระ จะต้องขอตามธรรมตามวินัยก็คือขอทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น แต่นี้ไม่ได้ขอ มาเพื่อ อยากทราบตามความเป็นจริงว่า มีคำล่ำลือว่าถ้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงเทวดาที่อารักษ์อยู่ที่ถ้ำนี้พึงรับทราบ การตั้งสัตว์อธิษฐานของพระรูปนี้ด้วย บทสุดท้ายที่สรุป นั่นแหละมาไม่ได้มาเพื่อว่าตั้งสัตติฐานไปโน่นไปนี่ ไปพรหมโลกหรือไปเทวโลกหรือเป็นเข้าสู่ตระกูลราชามหากษัตริย์เศรษฐีก็ดุมปีผู้มั่งคั่ง ปรารถนาสิ่งเดียวก็คือจิตอรหันต์ เข้าสู่มหาปฏิภาณเท่านั้น ในปัจจุบันนี้ หากมันไม่สามารถ ที่จะทรงมรรคทรงผล จักไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ เมื่อตายจะไปเกิดในเทวโลกภาวนาต่อที่นั่น มือโลกธาตุแสงก็จักรวาลทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกรับทราบด้วยดูที่ เข้มข้นในวันนั้น พอประกาศจบลงเท่านั้นแหละ โอ้ยเสียงภูเขากระเทือนเลื่อนลั่น นึกว่าแผ่นดินไหว สักพักเราก็นั่งดูเหตุการณ์อยู่เสียงจังเสียงฆ้องดังขึ้นก่อน ต่อมาก็เสียงระฆังแล้วก็เสียงจังดังเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอด โอ้ยนี่เรียกว่ามหัศจรรย์นั่นถ้ำพระภูเก้า จากนั้น เราก็แน่ใจใจเลยว่า สิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ ได้ รู้ได้ทราบได้เห็นทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกรับทราบแล้วด้วย การตั้งสัตย์ อธิษฐาน อยู่ที่ถ้ำพระภูเก้า เราจะต้อง ถึงที่หมายปลายทางของเราแน่นอนไม่สงสัย เราจึงเร่งความเพียรนั่นแหละ การนอนมีอีกมากที่หลุมฝังศพ อยู่ที่จะน้อย เพราะเรามุปถาครูบาอาจารย์เพราะเราก็ไม่มีเวลา เพราะเราอยู่ในสมัยก่อนเราบวชใหม่เราต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ เราไม่มีเวลาที่จะบอกว่าเป็นของเราเท่าไหร่ อยู่นี่ของครูบาแต่ว่ากิจวัตรของเรานี่ จะตลอดตลอดโอ้ยังไงเราก็คือดับทั้งโลกมาแล้วเราก็ไม่ได้ไปสนใจสิ่งนั้นหรอก ข้อวัดปฏิบัติทำยังไงจึงได้อุปถากครูบาอาจารย์เมื่อลูกศิษย์ลูกหา ถามเมื่อเรายังไม่ตายพรรษามากๆขึ้นเราจะได้แจ้งให้กับลูกศิษย์ลูกหาทราบว่านี่คือ กิจวัตรวัดปฏิบัติ ของลูกศิษย์ลูกหาที่มีต่อครูบาอาจารย์ ที่เรียกว่าข้อวัดปฏิบัติ จะได้ติดในจิตในใจของลูกศิษย์ลูกหาในการก่อภพก่อชาติต่อไป ย่อมที่จะมีแก่พระทุกรูปย่อมที่จะทำ นี่เรื่องของเรื่องมัน นั่นเวลาเราไปกลับไปวันนั้น เราก็เลยไปตั้งสัตย์อธิษฐานใหม่ คนละแบบตอนนี้ ช่วงที่หลวงปู่ออกสงเคราะห์โลกนี่แหละ ถ้าพระรูปไหน อุบาสกอุบาสิกากลุ่มใดหาเรื่อง ทำลายหลักธรรมหลักวินัย ประมาทจาบจ้วงผู้เป็นบิดามารดาผู้เป็นศาสดาคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย พระกลุ่มนั้นศีลไม่บริสุทธิ์ ศีลไม่สะอาดหมดจด ศีลวิบัติศีลด่างพร้อยศีลขาดศีลทะลุ อุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นร่วมด้วยช่วยกันทำลายศาสนาร่วมกัน ขอให้พระกลุ่มนั้นอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นจงวิบัติความหายนะจงเกิด ที่ตั้งจัดในครั้งนี้ เราไม่คิดว่า เราจะไปทำลายหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ เราเพียงต้องการให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลในกึ่งพุทธกาลเท่านั้น เพราะเราเห็นว่าถ้ำพระภูเก้าเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถ้าจะพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าพูดถึงมันก็มีหมดทุกถ้ำนั่นแหละ ถ้ำพระภูเก้า ถ้ำ ใต้เจดีย์ภูเมืองนะ ถ้ำผาไม้แก้ว ถ้ำทิวะดึง ถ้ำอธิษฐานอยู่ในทุ่งใหญ่นเรศวร มันก็มีแทบทุกจุดนั่นนะลูกเนี่ยพูดถึงในถ้ำในภูนั่นสำหรับหลวงปู่นะ แต่พูดถึงว่าตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 ที่บรรพชาใหม่ๆพ่อเลื่อนแม่รุ่น ก็เลยพาไปกราบสถานที่ต่างๆก็จะมีวัดหลวงปู่ขาวอนันตโย นี่แหละที่จุดหนึ่ง แล้วก็ที่ ทำพระ ตัวนี้ของหลวงตาวังพาไป หลวงตาลูกนั้นพาไป ไปตัวนี้ก่อนค่อยกลับมาที่ วัด ของหลวงปู่ขาวอนันตโย เดี๋ยวก่อนวัดอื่นหลวงปู่ไม่ได้ไปนะ วัดป่าบ้านตาดก็ไม่ได้ไปนะ ติดไปวัดหลวงปู่ขาวอนันตโยแค่นั้นแหละแปลกนะ อันนั้นก็อยู่ใกล้ๆนะ ไปแค่วัดหลวงปู่ขาวอนันตโยนั่นนะ ทั้งที่มันก็ผ่านในอุดรไปอยู่แต่ว่าทำไมจึงไปอย่างนั้น ดูที่วิบากกรรมหลวงปู่นะมันก็ปิดหูปิดตาไปหมดเลยอ่ะ ไม่ได้เข้าไปกราบ ทั้งที่พ่อเลินแม่รู้นี่ ก็ถือว่าเป็นชาวพุทธ รู้จักวัดป่าบ้านตาดดีแต่ทำไมจึงไม่พาหลวงปู่ไป มันก็ปิดหูปิดตาหลวงปู่หมดนะ หลวงปู่เลยไม่ทราบว่าวัดป่าบ้านตาดอยู่ที่ไหนจนนี้จนปีพ.ศ. 2551 นี่ ลงมาจากภาคเหนือจึงทราบว่าวัดป่าบ้านตาดอยู่ที่ไหน ในวันเปิดสามแดนโลกธาตุ เดือนพฤษภาคม 30 พฤษภา วันที่ช่วงที่หลวงตาบัวเราบรรลุธรรมโค่นในวิชาที่วัดดอยธรรมเจดีย์ เราก็ไม่ทราบนะตอนแรกเนี่ย